นี่ครับบรรยากาศตอนช่วงเย็นหลังจากฝนถล่ม เละ
ใช่เละมาก
เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนอ่างน้ำเลย เหมือนอ่างน้ำพุร้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแกรนครับ
ลุงครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวกางเต็นท์ที่เจ็ดคตโป่งก้อนเส้ากันนะครับเสียดายจุงที่พี่ต่ายไม่มาเพราะติดเข้าค่ายใช่ไหมพี่ตูน
ใช่เสียดายมากเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกัน มาดูว่าทั้งไปและกลับจะใช้ค่าน้ำมันเท่าไหร่ แล้วเราก็จะไปซื้อเสบียงกันที่เซเว่นด้วย
จากพยากรณ์อากาศเนี่ยฝนตกทั้งอาทิตย์เลยเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่า ฝนจะตกหรือไม่ จะได้นอนแบบแห้งสบายหรือว่าจะได้นอนท่ามกลางสายฝนหรือไม่อ่า
มาลุ้นกัน
นี่ครับเสบียงได้แล้ว
นี่ครับเสบียงได้มาแล้ว
ซื้อไข่ทรงเครื่องมาสองไม้ห้าสิบบาท
การเดินทางทริปนี้มีกันทั้งหมด สี่ คน เริ่มออกเดินทางจากตัวจังหวัดอยุธยา ตัดเข้าเส้น สามศูนย์เก้า โรจนะ ไปเลี้ยวซ้ายตรงสายหนึ่ง พหลโยธิน ตรงเข้าตัวเมืองสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเข้าเส้นมิตรภาพ เลี้ยวขวา ที่เส้น หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม เข้าทับกวาง เพื่อเดินทางไปถึงตัวน้ำตกเจ็ดคต
นี่ครับมาถึงน้ำตกเจ็ดคตแล้วนะ มาดูกันว่ามันจะสวยไหมจะได้เล่นน้ำแบบ
ใช่ ชื่นใจ
ชื่นใจมากไปกันเลย ได้ยินเสียงน้ำตก เมื่อกี้มีคลื่นด้วยอ่ะ
และแล้วน้องฝนก็มาตลาดวาย มีแต่เสบียงลูกชิ้นกับไส้กรอกอีสาน แค่นั้นมื้อกลางวัน เศร้าแปรบ เล่นน้ำตกเสร็จแล้ว คราวนี้เรามาที่พักกันนะครับ เราจะมากางเต็นท์กันที่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติเจ็ดคตโป่งก้อนเส้า แต่ก่อนที่เราจะไปถึงแวะมาที่จุดชมวิวกันก่อน
นี่คือจุด ชมวิว
นี่นะครับมาแวะจุดชมวิวดูวิวนะครับ นี่สวยมาก ดูนะครับ ก็ มันจะมีพวกไร่สลับกับป่าอย่างเดียวเลย นะ นี้เป็นจุดชมวิวของเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ นี่สวยมาก ตรงนั้นมียอดแหลมๆด้วย
ใช่
ตรง
ติ่งออกมานิดนึง
เอามาใช่ เหมือนภูเขาไฟเล็ก
ใช่เหรอ
รู้แต่ว่ามันสูงมาก ยืนอยู่ตรงนี้ยังสยองเลย กิ้งลงไปไม่รู้เป็นไงมั้ง ตั๊กแตนตำข้าวเต็มเลย ตั๊กแตนตำข้าวเต็มเลย กระโดดยองแยง จับมันได้ไหมเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนนักท่องเที่ยวเพื่อไปกางเต็นท์กัน
ได้เลย มาถึงแล้วเดี๋ยวมากางเต็นท์กัน นี่ครับ บรรยากาศตอนช่วงเย็นหลังจากฝนถล่มเละ
ใช่เละมาก
เต็นท์เรามีกันเปียกข้างในด้วยเนาะ ถึงตอนเย็นก็จะมีหมอกอยู่นะครับน่ะ
ใช่
จะเป็นเส้นๆทางนั้นครับ เป็นเหมือนควันนะครับ แต่ว่าอยู่นานกว่ามาก ไปต่อกันเลย
ฝนตกมาสองชั่วโมงแล้วทำอะไรกินไม่ได้ เลยต้องนั่งทำกับข้าวในเต็นท์ กะจะกินกอตะเคียงชาบู เลยได้ออกมาเป็นอย่างนี้แทนนะครับ เศร้าแป๊บ
เดี๋ยว
กินอิ่มก็ต้องมี ล้างจานกันบ้าง ต้มน้ำชงโอวัลตินกัน
ขากลับเราจะแวะไปน้ำตกสามหลั่นนะครับ ระหว่างทางเจอด่านลอย นะครับ อย่างที่เห็นเลย เยอะมาก ห้ามเปิดกระจกโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นปุ๊บจะโดนรีดไถ เห็นไหมครับ ไม่หลบ ไม่หลบ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เยอะมากครับ จะมีตั้งอยู่เป็นหย่อมๆนะครับทั่วไป แต่ละตัวใหญ่ๆทั้งนั้น อ่า ตอนนี้เราผ่านทางเข้า อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นมาแล้วนะครับ
นี่เรามาถึงน้ำตกสามหลั่นกันแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลย
นี่มันเป็นทางอะไรอ่ะลองเดินไปดู
ที่ตูว่าเป็นน้ำน้ำผ่าน
แต่ว่ามันเป็นรูเลือดของฝายน้ำเลยผุด
เท่มาก
โคตรเท่ เหมือนน้ำพุร้อนเลย นู่น
นู่น
เห็นน้ำตกหน่อยๆแล้ว คือรู้สึกว่าเขาจะให้มันมีหลายชั้นใช่ไหมเนี่ย
โอ้
โอ้สวยสวยสวยอยู่นะ เออทางมันสุดยอดมากเลย ต้องปีน น้ำไหลเย็นมาก เย็นมากเลย พี่ตูนมาดูนี่
เป็นบ่อน้ำร้อน เนี่ยมันคือบ่อน้ำร้อน
เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนอ่างน้ำเลย เหมือนอ่างน้ำพุร้อน
ใช่เหมือนมาก
ตรงนั้นก็เป็นน้ำพุร้อน แต่อันนั้นเล็กกว่า ในน้ำตกสนุกมากเลย
ใช่ แต่น้ำมันน้อยไปนิดนึง
จุดกางเต็นท์ที่น้ำตกสามหลั่นสวยมากเลยเนาะพี่ตูน
ใช่ เดี๋ยวคราวหน้ามากางเต็นท์กัน เดี๋ยวเราจะไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวตำลึงก่อนกลับอยุธยากันดีกว่า
นี่น่ากินมากเลย
นี่น่ากินมากเลย
ว้าว ลูกชิ้นโตมาก ขนมถ้วยเกลี้ยง อร่อยมากเลย ขอกินลูกชิ้นหน่อย อืม อร่อย ชิมหมูนิดนึง
อ่าเหรอ
อืม อร่อย
เส้นก็เหนียวอยู่
เหนียวนุ่ม
ใช่เหนียวนุ่ม
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
ใช่
ใครผ่านมาก็ลองแวะมาชิมบ้าง
เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย